The Battle กลับมาอยู่กันต่ออีกหนึ่งช่วงของรายการ The Battle นะคะ ช่วงที่แล้วเราพูดถึงเทรนด์ในบ้านเราไปแล้วว่า ไอ ที มีอะไรอย่างไรบ้าง ช่วงนี้จะมาดูแอปพลิเคชันที่น่าสนใจที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือว่าเพิ่มฟีเจอร์กันบ้างค่ะ ช่วง Cool Battle ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัสโดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต อย่างที่บอกกันไปนะคะ ช่วงปีที่ผ่านมาแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแอปแชทแอปโซเชียล มีการเพิ่มฟีเจอร์เยอะแยะมากมาย
อืม
อย่างค่ายแรกเลยคือ Google อ่า Google นี่ก็มีแอปอยู่ในเครือเพียบ อย่างเช่นตัวแรก Google Photo
ค่ะ
อืม
Google Photo นี่จากเดิมที่ว่าเป็นแค่การอัปเดตอัปโหลดรูปภาพขึ้นไปเก็บไว้เท่านั้นนะครับ
อ่ะแล้วก็จะมีแบบตกแต่งภาพให้เรา
อืม
อ่าใช่ซึ่งก็มีพื้นที่จำกัดตัว
นิดหน่อยอะไรเงี้ย
Google เนี่ยเขามีการเปลี่ยนเลยนโยบายของ Google Photo คือคุณสามารถอัปโหลดภาพจากสมาร์ทโฟนจากแท็บเล็ตจากอะไรก็ได้ขึ้นไปแบบไม่มี limit
ไม่มีข้อจำกัด มีรูปเยอะแค่ไหนส่งไปแค่นั้น
ใช่ ถูกต้องครับ แต่เขามีการ
แปลว่าจำกัดจำกัดเรื่องของความละเอียดสูงสุดอยู่ที่
จำกัดพิกเซล
สิบหก
อ่า
ล้านพิกเซล
อืมค่ะ
คือภาพที่อัพขึ้นไปต้องไม่เกิน สิบหกล้านพิกเซล
อืม
หรือถ้าเกินคุณต้องยอมให้ Google ลดขนาดภาพลงเหลือ สิบหก ล้านพิกเซล
แต่ก็โอเคนะ
อืม
เพราะว่ากล้องมือถือส่วนมากเทรนด์ในปีนี้เนี่ยก็น้อยกล้องที่จะเกินสิบหกล้าน
อ่าใช่แล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องของ Google Translate
เอ่อก่อนหน้านี้ทุกคนรู้จัก Google Translate อยู่แล้ว ในตรงที่ตัวมันเองเนี่ยสามารถที่จะแปลภาษาเป็นประโยคประโยคได้
อ่า ค่ะ
มันมันจะผิดบ้าง <laughs> แต่แล้วเนี่ยคือตัวนี้ที่มันที่มันเจ๋งมันเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยมันไปรวม integrate เอาตัวแอปที่มันไปซื้อมาที่ชื่อ WordLens
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยแค่เรายกมือถือขึ้นมาส่องภาษาเวลาไปเที่ยวเจอป้ายแปลกๆเฮ้ยอ่านไม่ออก ยกตัวมือถือตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บมันจะคอยหมุนแล้วก็แปลภาษาจากภาษาสเปนเป็นภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาอังกฤษให้ทันที
อืม อืม ดีมาก อย่างนี้เราจะไม่มีปัญหาเรื่องของเมนูอาหารอีกต่อไป
อืม อะไรอย่างนั้น
ถูกต้องถูกต้อง
มันเป็นปัญหาระดับชาติสำหรับน้องมาก
เออ
ใช่เพิ่งไปไต้หวันมาไปญี่ปุ่นไปจีนมาเนี่ยก็ส่องได้
เลยนะ เออเพราะมันไม่
เออ
เอออะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจว่าไอ้ตกลงเราต้องกินอะไรเนี่ย
ใช่เพราะส่วนมาก
เออแล้วมักจะได้อะไรประหลาดๆอ่ะ
ไม่มีรูปไงก็จะมี
เออ
เออ
แต่เมนูตัวหนังสืออะไรก็ต้องส่องเอา
ใช่ เออ
ใช่ถือว่าเป็นประโยชน์มาก
เออนะครับ
เป็นฟีเจอร์ช่วยชีวิตอีกหนึ่งฟีเจอร์ลองไปเล่นกันดูนะคะ แต่ว่านอกจากทางฝั่งของ Google เองแล้วนะคะ ในฝั่งของแอปพลิเคชันพวกแอปโซเชียลต่างๆ ก็มีการออกอัปเดตกันหลากหลายเหมือนกันนะ
ใช่ ซึ่งตัวแรกเนี่ยเอาเป็นตัวของ Facebook ก่อนละกัน
อืม
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยคือ Facebook เนี่ยจริงๆมีฟีเจอร์นี้อยู่แล้ว ก็คือฟีเจอร์ที่เวลาเราไปเที่ยวกันมา แต่ละคนจะถ่ายรูปกันใช่ไหมก่อนหน้านี้ก็บอกให้ช่วยส่งรูปให้หน่อยอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ตอนนี้คือไม่ต้องละคือเอ่อแต่ว่า
อืม
Facebook ก่อนหน้านี้ก็คือเขาก็มีบอกว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าถ่ายมาจัดการจับโยนรวมกันเป็นอัลบั้มเดียวที่ฉัน create มาก็ได้
อ่าใช่ใช่
คือผมไปเนี่ยผมเป็นคน
อืม
create ก่อนจากนั้นก็บอกว่าเฮ้ยอ่ะเก่ง
อ่ะเก่งมีรูปอยากใส่ลงไป
สามารถ
อ่า
มาใส่
ด้วย
ใส่เข้าไปได้
ตรงนี้ได้พี่พัดใส่ลงไปได้นะก่อนหน้านี้พอมันไปซ่อนอยู่ในอัลบั้มไง
อืม
อืม
มันเลยทำให้แบบว่าเฮ้ยมันมันหายาก
อ่า
ทาง Facebook ก็เลยเห็นตรงนี้เนี่ยก็เลยแยกตัวนี้เนี่ยออกมาเป็นอีกหนึ่งแอปไปเลยที่ชื่อว่า Moment
ค่ะ
ใช่ใช่
ก็คือว่าไปเที่ยวด้วยกันมาก็คือแค่อัปโหลดใช้ตัวแอปที่ชื่อ Moment เนี่ยไปโยนรูปเข้ามาใส่ในกล่องนี้ได้เหมือนกันแล้วก็แชร์ดูรูปกันง่ายๆ
ค่ะ
จะเซฟเก็บอะไรพวกนี้ก็สะดวกสบายนั่นเองครับ
ใช่แล้วครับแล้วก็มีฟีเจอร์หนึ่งที่กำลังจะมาใช่ไหมเพราะมี
ต้องนะคะ อืม
อืม
ข่าวมาแล้ว แล้วก็ทดลองใช้ในบางประเทศไปแล้ว ก็คือเรื่องของปุ่ม emotion
อืม
อืม
จากเดิมที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้ สาม อย่าง
ค่ะ
ตอนนี้เราสามารถจะใส่ปุ่ม
อืม
emotion แบบกดขึ้นมาแล้วก็เลือกว่าเป็น happy sad อะไรแบบว่าเศร้าใจโศกใจอะไรพวกเนี้ย
มีประมาณหกอีโม
ใช่ไหม
อืม
เศร้าใจเสียใจ
เพราะก่อนหน้านี้คือกดไลค์อย่างเดียวกลายเป็นว่าก็อย่างที่เราบอกเมื่อกี้นี่ไงว่า
อ่ะ
มันมี
กด
เออ
ปัญหา
ไลค์แล้วกลายเป็นบอกว่าเฮ้ยพ่อพ่อเสีย
เห็นด้วยพ่อตายกดไลค์
กดไลค์
กดไลค์
ได้ไหมอ่ะแล้วก็ยังมีแอปในเครือของ Facebook
ค่ะ
Instagram ก็
อ่า
อืม
เป็นการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่เข้าไปคือการอัปโหลดภาพแบบที่ไม่ต้องมาเป็นสี่เหลี่ยมอีกแล้ว
อ่า
อา
อันนี้ช่วงแรกคนก็บ่นใหญ่เลยเอาสี่เหลี่ยมก่ลับมามันไม่กลายเป็น
ใช
Instagram แล้ว
ไม่ ๆ แต่น้องไม่รู้สึกนะ น้องรู้สึกดีใจมากเลยอะ เพราะก่อนหน้าเนี้ยต้องไปใช้แอปอื่น แล้วก็แชร์รูปออกมา
อ่าใช่ใช่ ต้องไปทำรูปเป็นแบบยันยาวๆแบนๆก่อนเพื่อถ่ายแบบ
เอายาว ๆเออ
อ่าอ่าอ่า
landscape ได้ใช่ไหม
ถูกถูก แล้วก็ค่อยอัปเข้ามาในไอจีอีกทีหนึ่งปวดหัว
เอออะไรอย่างนี้อันนี้คือ ทำได้หมดเลยคุณจะเป็นแบบ portrait ยาวๆก็ได้หรือว่าเป็น landscape
ได้
อืม
ยาวๆก็ได้เหมือนกัน
อืมอืมอืม
ค่ะ
อัพได้
ก็ถือว่าดี
เออ
แล้วก็นอกจากนี้ยังมีข่าวแว่วมาด้วยนะในปีนี้ว่าทาง
อืม
Instagram เนี่ยเขาจะทำเป็นแบบเหมือน ทรี ดี Touch อะ ให้กดได้
อ๋ออ๋ออ๋อใช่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 
เออ แล้วก็มีการ feedback จากการกดคล้ายๆกับใช้บน
อื ม
iPhone แต่ว่าใช้ได้บนโทรศัพท์ทุกเครื่อง
เออ Android ก็ใช้ได้อะไรแบบนี้
ดีงามมากจริงๆนะคะ อ่ะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของ Twitter ด้วย
โอ้อันนี้
อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่
อันนี้สุดๆอันนี้
เปลี่ยนข้ามคืนมากเลยอะ
ยาวกว่าตอนที่มีเรื่องของไอ้ Instagram อีกเออนี่เรียกว่ากลุ่มคนหนึ่งก็ประมาณว่าเอาดาวกลับมา
อืม
favorite เอาดาวกลับมา
ดาวหาย
ดาวหายไปไหน
หัวใจมาจากไหน
กลายเป็นไลค์หรือ love อะไรมาเป็นรูปหัวใจโผล่มาอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออใช่ ถือว่าเป็นดราม่าเรื่องเล็กๆที่ยิ่งใหญ่มากจริง
คือก็เป็น ใครว่าคนไทยดราม่าเก่ง <laughs> ก็เป็นกันทั้งโลก
แต่ตอนนี้ก็มีสถิติออกมาแล้วนะว่าพอเป็นรูปหัวใจแล้วเนี่ย
ๆอืม
คนกดมากขึ้น
คนกดเยอะกว่าเออใช่อะไรประมาณนี้
คือคนเข้าใจมากขึ้นไงเพราะมันเป็นภาษาที่ค่อนข้างจะเป็นภาษากลาง
อืมอืมอืม
อ่าใช่ใช่
มากกว่านะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของโซเชียลที่ออกเวอร์ชัน Lite หรือว่าเวอร์ชันเล็กๆ ให้เราเล่นกันได้ง่ายขึ้น
อืม
อ่าอันนี้คือเป็น
เวลาที่เน็ตน้อย
ที่ที่ประเทศไทยเราสนใจเนี่ยหลักๆก็เป็นเพราะว่ามันมีทั้งของ Facebook แล้วก็ ไลน์ นั่นเอง
ใช่ค่ะ
ใช่ Facebook Lite แล้วก็มี
อืม
ไลน์ Lite อะไรพวกนี้นะครับคือ
อืม
อืม
ประมาณว่าตัดฟีเจอร์ที่แบบว่าต้องใช้ Data เยอะออกไป
อืม
อืม
แล้วก็ให้เลือกโหลดเฉพาะข้อมูลที่อยู่แบบล่าสุดเท่านั้น Facebook ก็จะโหลดแค่ภาพปกติปัจจุบัน
นะคะ อืม
อืม
status ที่โพสเพื่อนไว้เพื่อนโพสไว้ปัจจุบันเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยตัดพวกฟีเจอร์วิดีโอทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็จะทำให้สามารถใช้งานได้เร็วขึ้นครอบคลุมมากขึ้นนะคะ แต่ว่าก็สามารถใช้งานในอินเทอร์เน็ตที่กิน Data น้อยลง
ใช่ฟีเจอร์หายไปบ้างแต่ว่าก็เลือกแบบว่าเพื่อเพื่อจะใช้งานในทุกคนไง
ถูกต้อง
นะคะอ่ะนอกจากนี้อีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่มีการพัฒนา นั่นก็คือแอปในกลุ่มของ Payment หรือว่าการจ่ายตรงจ่ายตังกัน
อืมใช่แล้วนะ
อืม Mobile Payment ปีนี้เนี่ยมาเป็นเทรนด์เลยเนาะทุกคน
ครับ
ใช
นี่แบบว่าหลายๆแอปเนี่ยกระโดดลงมาทำเรื่องของ
่
Mobile Payment กันเพียบเลย
ใช่จากก่อนหน้านี้ที่เป็นเรื่องของ
อืม
Mobile Banking
อืม
อืม
ธนาคารมาทำแอปบนมือถือให้สามารถโอนเงินได้จ่ายค่าบริการได้เลยนะครับ
ค่ะ
ปีนี้เทรนด์เปลี่ยนไปเป็น Mobile Payment แทน
อืม
ซึ่งมันต่างตรงไหนต่างที่ว่า Mobile Mobile Payment คือการที่ว่าเราสามารถจะเอาเงินไปจ่ายให้กับใครก็ได้บนโลกออนไลน์หรือใครก็ได้อย่างเช่นจ่ายให้เก่งโดยไม่ต้องมีบัญชีจ่ายให้กิน
อ่ะยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเวลาเราจะไปช้อปปิ้ง
อืมอืม
อืม
กับร้าน
บนไอจี
สมมุติว่า
บน Facebook
บน ไอ จี บน Facebook หรือจะเป็นร้านที่เราเห็นหน้าค่าตากันอย่างนี้ก็ได้
อืมอืม
เข้าไปซื้อของแต่ไม่อยากพกเงิน เดิน
อ่า
อืม
เข้าไปก็อ่ะขอจ่ายผ่านทางนี้ได้ ไหม Mobile Payment ได้ไหม
Mobile Payment ได้ไหม
ก็สามารถจ่ายเงินกันได้
ใช่ก็เหมือนกับว่ามันจะมีเรื่องของการทำรายการซื้อของออกมานะครับแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ เลือกว่าโอเคพอเราได้รายการซื้อของเสร็จแล้วก็ส่งไปให้คนขายคนขายก็จะทำการ
อืม
list ออกมาแล้วก็เหมือนกับเป็นรหัส
ราคาเท่านี้อ่า
เป็นลิงก์ให้กดเข้าไปแล้วคุณก็เลือกจ่ายได้เลยว่าจะจ่ายด้วยอะไร
อืม
จ่ายด้วยค่าโทรศัพท์ใช่ไหมคือจ่ายไปรวมกับบิลโทรศัพท์เลยหรือ
อืม
ค่ะ
ว่าคุณมีบัตร เอ ที เอ็ม มีบัตรเครดิตมีบัญชีธนาคารก็ผูกเข้าไปก็ได้ในแอปนี้แหละ
อืม
ใช่
แล้วก็กดจ่ายได้เลย
ก็ถือว่าสะดวกแล้วก็เป็นเทรนด์ใหม่ด้วย เพราะว่าหลาย ๆ คนตอนนี้พยายามจะเอาอะไรยัดลงไปกับอวัยวะชิ้นที่ สามสิบสาม หรือว่ามือถือ เดี๋ยวนี้เราสามารถขึ้น บี ที เอส ได้โดยที่ตืดผ่านมือถือก็ขึ้นได้แล้วนะคะ
อืม
จ่ายเงินตืดผ่านมือถือก็จ่ายได้แล้วเหมือนกัน ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครลืมกระเป๋าตังค์ไม่ต้องกังวลแล้วค่ะ
แล้วถ้าเกิดแล้วถ้าเกิดมือถือหาย
ถือว่าเป็นเทรนด์ใหม่ เออรีบแจ้งตำรวจค่ะ <laughs> ไม่ใช่มือถือหาย รีบล็อกเครื่องนะคะให้เรียบร้อยนะคะ
เออใช่
จะได้ปลอดภัยขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นแล้วก็อย่าลืม
ถูก
register แอปพลิเคชันต่างๆ ที่ช่วยในการล็อกเครื่องค้นหาเครื่องใช่แล้ว
ค้นหาเครื่องด้วยเออ Find My Android Find My iPhone อะไรพวกเนี้ย
อืม
ใช่แล้วค่ะเนาะอะแต่ว่านอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งข่าวนะคะ
ใช่ไหม
ก็คือการทำ mobile payment ข้ามค่ายของทั้ง สาม ผู้ให้บริการหรือว่า สาม โอเปอเรเตอร์
อ่าใช่แล้ว
ใช่อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เลยเหมือนกัน ตรงที่ว่ามีการจับมือกันทั้ง สาม ค่าย สามารถโอนตังกันข้ามกระเป๋าได้แล้ว จากปกติก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม
ถ้าจะโอนกันของ True ก็ต้องของ True ดี แท็กก็ต้องของ
ใช่ใช่ใช่
ดีแท็กเอ ไอ เอส ก็ของดี
อ่า
เอส แต่กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยจับมือกันทั้งสามค่ายโอนวนไปวนมาได้เลยทันที
ค่ะ สะดวกมาก
สุดยอดนะฮะ
win-win กับผู้บริโภคนะคะ อันนี้ก็คือธีมของเรื่องของ Mobile Banking แต่นอกจากนี้ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่มาแรงไม่แพ้กัน นั่นก็คือเรื่องของ Streaming
อันนี้ก็ต้องบอกว่าตอบรับกับการกิน Data ที่มากขึ้น เออเรียกว่าเป็นการเอ่อตอบรับกับเรื่องของ
<laughs> ถูกต้อง
สี่จี ที่กำลังมาเลย
ใช่คือข้อมูลวิ่ง่เร็วขึ้น
ใช
สามจี
อืม
อืม
จากจากเดิมที่วิ่งได้แบบว่ากระป๊อดกระแป๊ดหนึ่งเมก
ค่ะ
ตอนนี้ก็วิ่งได้แบบว่า ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เมกแล้วใช่ไหมครับ
อืม
อืม
พอมาเป็น สี่จี อาจจะวิ่งถึงร้อยเมกเลยก็ได้ใช่ไหมครับตัวนี้ก็เรื่องของสตรีมมิ่งเช่นเพลงการ
ใช่
อืม
ฟังเพลงเงี้ยแล้วก็การดูภาพยนตร์ดูหนังดูละครซีรีส์
ซีรีส์
ที่เราเคยพูดไปแล้วก็จะมีสี่ค่ายใหญ่ๆใช่ไหมตอนนี้ก็คือจะมี
อ่า
HOOQ มี Hollywood เอช ดี Prime Time แล้วก็ iFlix นั่นเองนะครับผมสี่ตัว
ใช่
ก็
อันนี้คือพวกฝั่งหนัง
ใช่
อ่า
ละครซีรีส์ใช่ไหมครับ
อืมอืม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฝั่งพวกเพลง
เพลง
โอ้
อืม
อืม
ก็มีหลายเจ้าเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมไลน์ Music อะไรพวกนี้มี
จุ๊ก
จุ๊ก
จุ๊กมีโอ้โหเพียบอ่ะ
ซึ่งการมีบริการ service พวกสตรีมมิ่งเหล่านี้มาเนี่ย จริงๆ ต้องบอกว่ามันไปตอบโจทย์เรื่องของที่ว่าก่อนหน้านี้คนพยายามที่จะไปหาทุกอย่างบน YouTube แต่เพียงแต่ว่าบน YouTube เนี่ยโดยมากเป็นการอัปโหลดแบบผิดลิขสิทธิ์ไง
อ่าใช่
อืมอืม
อย่างภาพหนังเพลงอะไรมาเนี่ยคือพยายามอัปโหลดกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอมันไปอยู่ในสตรีมมิ่งเนี่ยมันก็จะสะดวกกว่าเดิม คุณจ่ายเนี่ยแต่ละอันเนี่ยก็จ่ายแค่แบบเดือนหนึ่งจิ๊บจิ๊บ
ถูกมาก
อืมไม่
ไม่เท่าไหร่
เออ
ถึงร้อย
เอง
ใช่ไหมถูกถูกถูก
ก็มี
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือตัวนี้เป็นตัวที่ทั้งทำให้เราสามารถดูหนังฟังเพลงเนี่ยได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วก็ในราคาที่ค่อนข้างย่อมเยาอีกต่างหาก ไม่ต้อง
ถูก
ใช่ครับ
ซื้อทั้งหมดอีกต่าง
ลิขสิทธิ์ด้วย
เทียบกับเคเบิลทีวีแต่ก่อนเดือนละเป็นพันน่ะ
หากด้วย อืม นั่นน่ะสิ
ใช่นะคะแค่นี้จ่ายเถอะ
ถูกมากแบบเจ้าละสามสี่ร้อยอะไรก็มีอะไรอย่างนี้
เออ
อืม
นะคะ ทั้งหมดนี้แหละค่ะ ก็คือเทรนด์ที่เรามาสรุปกันนะคะ ว่าในปี สองพันสิบห้า มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในเรื่องของแอปพลิเคชัน เทรนด์ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ Smart Device ด้วยค่ะ และเนี่ยแหละค่ะก็คือรายการ The Battle ในค่ำคืนนี้นะคะ น่าเสียดายหมดเวลาแล้ว ยังไงก็ตามสามารถกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยงคืนทาง Nation ที วี แห่งนี้ ระหว่างสัปดาห์ถ้าเกิดว่าคิดถึงกันแล้วก็สามารถเข้ามาเยี่ยมเยียนได้ตามช่องทางต่างๆ ดังนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้เก่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีปีใหม่แล้วก็ Good Night ค่ะ